ครับผมสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนครับมาลง รัฐบาลให้ต่อพี่น้องครับ <coughs> รัฐบาลวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็สิมีอยู่สี่คู่ครับผม มีศูนย์สาม สามสี่ หนึ่งสี่และหนึ่งสองฟันสามนะครับ มีศูนย์สามมีสามสี่มีหนึ่งสี่หนึ่งสองครับผมฟันสาม วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง มีสี่คู่ครับผม กามาลงให้เลยครับต่อเนื่องพี่น้องปองปายทุกคนเลขว่างหันกับเขาโตโตเนาะพี่น้องหกเจ็ดครับ ฟันหกวิ่งหกครับผมวันที่สิบหก สิงหา ฟันหกวิ่งหกครับจอให้เม็ดเดียวหกเจ็ดครับผม ก็ลงไปให้มีสามคู่พี่น้องปองปายทุกคนมีอยู่หกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าฟันหกวิ่งหก จอให้เม็ดเดียวหกเจ็ดครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับพี่น้องปองปายทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจหาแนวทางมาแบ่งปันครับผมพ่อปกลิก Channel นะครับ <coughs> เลขเข้าคู่งวดครับผมมีเสี้ยนต่อกับพ่อปกลิก Channel นะครับก็มีสองอาจารย์ครับผมก็ ติดตามมาแน่ครับ เข้าทุกงวดพี่น้องปองปายทุกคนครับจักเป็นจังไดเนาะพี่น้องเลขกับเข้าทุกงวดอยู่แต่ว่าหัก ผู้เบิงผู้หยังก็บ่ค่อยมีครับ ผู้ติดตามก็บ่มี ก็ฝากให้น้ำแน่ครับติดตามให้น้ำแน่พี่น้องปองปายทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจครับผม เห็นมันนี่ก็โดนเติบแล้วพี่น้องปองปายช่องก็บ่ใหญ่บ่โตน้ำหมู่น้ำเพิ่นจักเทื่อ นั่นก็ฝากน้ำแน่ครับผมพี่น้องปองปายทุกคนเลขก็บ่แม่นว่าสิหามาได้ง่ายๆครับ ก็เข้าทุกงวดอยู่พี่น้องหกเจ็ดให้โตโตพี่น้องเบิ่งย้อนหลังได้ครับ ไปเบิ่งย้อนหลังได้ครับผมพี่น้องปองปายทุกคนเลขเข้า โตโตครับผมหกเจ็ด ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพ่อปุกลิก Channel ในเด้อครับพี่น้องปองปายทุกคน เพื่อหาแนวทางมาแบ่งปันพี่ปันน้องครับมากระจัดคัดกระพานครับ จะบริว่าหยังพี่น้องปองปายกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ กดติดตามให้นำแน่ครับผม เพื่อส่อง <coughs> เสียใหญ่ไปทางหน้าเนาะพี่น้องปองปายทุกคน ส่องกับบ่ใหญ่ครับช่องน้อยๆ ก็เห็นมาโดนเติบแล้วครับหากบ่ใหญ่บ่โตแต่ว่าเลขเข้าสู่งวดพี่น้องหากบ่มีไผ เบิ่งมีไผติดตามให้ <coughs> ก็เลย บ่ใหญ่นำเพิ่นจักเทื่อเพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่ฝาก ฝากน้องไว้ นำแน่ครับช่องน้อยๆพ่อปุกลิก Channel นะครับฝากช่องนำแน่ครับผม ช่องน้อยๆครับ วันที่หนึ่งกันยายนครับผม ออกเป็นวันอาทิตย์ครับ ก็สิมีศูนย์สาม สามสี่ หนึ่งสี่และหนึ่งสองนะครับมีสี่คู่พี่น้องปองปายทุกคนฟันสามวิ่งสามรูดสามครับ ดับเก้าบนล่างครับผม ดับเก้าบนล่างนะครับ งวดว่างหันกับฟันหกวิ่งหกรูดหกครับฟันให้เม็ดเดียวหกเจ็ดพี่น้อง งวดวันที่สิบหกสิงหาเมื่อวานนี่ก็ลงไปให้ ฟันให้โตโตครับผม กะ คือสิหมานกันแน่สู่คนเนาะพี่น้องไผเดี๋ยวเบิ่งก็ได้ ถ้า บ่หมานก็จักสิว่าจังไดล่ะผมก็ย้ำให้แน่ๆนอนๆอยู่หกเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาครับผมงวดนี้ก็ฟันสามวิ่งสามครับศูนย์สาม สามสี่พี่น้อง หนึ่งสี่และหนึ่งสองนะครับ วันที่หกไอ้หนึ่งกันยาครับหนึ่งวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ออกเป็นวันอาทิตย์ครับผม ก็ลงให้ต่อเลยครับหลังจากเลขออกแล้วก็ลงให้ต่อเลยพี่น้องปองปายทุกคน วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับศูนย์สาม สามสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสองครับฟันสามวิ่งสามครับผมดับเก่าบนล่างครับผม พี่น้องปองปายทุกคนไปเดี๋ยวเบิ่งกะสิ หูสิเห็นว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้อง ก็ฝาก ไว้น้ำแน่ครับผมพี่น้องปองปายทุกคนฝากเบิ่งฝากแง่งฝากช่องให้น้ำแน่ครับ เพื่อเป็นการ เอ่อ หาแนวทางมาแบ่งปันพี่ปันน้องครับผมก็ให้พี่น้องเฮา กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง หาแนวทางมาแบ่งปันพี่ปันน้องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ